อาคารหลังสุดท้ายก็คืออาคาร 4 216 ล อันนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ของ โรงเรียนสิชลประชาสรรค์นะครับ ช่วง 2-3 ปีนี้ เป็นรายได้ของสถานศึกษา ราคาค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มีอบต.มา ตั้ง ขวายทดน้ำ นะครับขวายทดน้ำก็ประโยชน์ของ สถานศึกษาแห่งนี้ก็คือเป็นแหล่งเรียนรู้ แล้วก็ทางตรงก็คือเพิ่มความชื้น ให้น้ำในดินเพื่อเพิ่มผลผลิตนะครับ แล้วก็เอามาดูว่าการพัฒนาการศึกษาด้านระเบียบวินัยเพื่อต้องการให้ นักเรียนจะได้เรียนตามหลักสูตรนะครับ ขยายห้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ของนักเรียนมาทำเป็น ห้องสำนักงานนะครับ สำนักงานปกครองดูแลนักเรียนแต่กิจกรรมกีฬาพลานามัยก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ว่าส่งเสริมให้นักเรียนเกิดวินัยนะครับเป็นกิจกรรมที่เสริม พัฒนาทักษะ นะครับไม่ว่าจะเป็นบุคลิกภาพระเบียบวินัยเป็นเครื่องมือนะครับ ให้ผู้เรียน ได้บรรลุตามหลักสูตรนะครับนี่ก็คือสภาพ ผ่านไป3 ผอ.แล้วนะครับก็ไม่เห็นว่าเขาจะซ่อมนะ จริงๆกิจกรรมบาสเกตบอลกิจกรรมกีฬาพวกนี้ มันจะอยู่ในเงื่อนไขของหลักสูตรนะครับ เพื่อพัฒนา พฤติกรรมผู้เรียน นะครับ เป็น วิชา พื้นฐานหลักสูตร นะครับจาก8กลุ่มสาระนะครับ พลานามัย ศิลปะ การงานอาชีพนะครับ3วิชานี้เป็นวิชาที่ไปเติมเต็มให้กับการเรียนการสอน5วิชาหลัก นะ ดูว่า3ท่านผู้อำนวยการแล้วนะครับ มีนักเรียนมาถามผมว่าทำไมเขาไม่ซ่อม ผมก็เป็นครูผู้สอนโดยทั่วไปนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเขาไม่ซ่อม ไม่มีงบประมาณหรือเปล่ามันก็ขัดแย้งกันอีกไง เหมือนที่ผมไปให้ดูครั้งแรกนะครับ ดังนั้นมีสมาชิกท่านใดสามารถตอบได้ว่าเฮ้ยทำไมพอได้งบประมาณสร้างแล้วทำไมไม่มีงบซ่อมอะไรประมาณนี้ เราจะโทษใครหรือว่าเราจะ เผื่อใคร เจ้าของวิชาไหมธรรมชาติของรายวิชา หรือฝ่ายที่ดำเนินการอำนวยการ นะครับ ใครสามารถตอบได้มีหลายอย่างนะครับ ถ้าท่านผู้อำนวยการท่านหนึ่งสร้างเอาไว้แล้วก็ย้ายหายสาบสูญไปนะครับ แล้วก็อาคารหรือสิ่งปลูกสร้างก็ปล่อยให้มันเสื่อมโทรม แล้วก็ไม่มีการ ซ่อมสร้างนะครับ ช่วยตอบหน่อยแล้วกัน แต่ตรงนี้มันขัดแย้งนะมันขัดแย้งมันคอนทราสต์มากเลย นะครับ มันคอนทราสต์หรือมันมีความขัดแย้งว่าโรงเรียนมีรายได้แต่ทำไมพวกสนามกีฬาพวกนี้ไม่ซ่อมดูเส้นนะครับ ดูเส้นปรับปรุงนะครับ ตอนที่ได้มาใหม่ๆก็มีการ แข่งขันกีฬาเพื่อเปิดสนามแต่ตอนนี้ดูสิ โทรมขนาดนี้ นะครับ นะ